สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำมะเขือยาวนะคะ ทีนี้เอ่อมาทำน้ำยำพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำส่วนมะเขือนะคะ ก็จะมีพริก กระเทียมค่ะ โขลกกันนะคะ นี่เราก็จะเอ่อใส่น้ำตาลค่ะ มะนาวนะคะ สองช้อน สามช้อนนะคะ น้ำปลา สองช้อนไม่ต้องเต็มมากก็ได้แล้วเดี๋ยวเราชิมเนาะ เดี๋ยวเค็มไปจะแก้ไม่ได้ จืดเรายังแก้ได้เติมได้ ลอง ชิมนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไง มะนาวยังไม่เค็มมาก นี่มะนาวสองลูกค่ะ มะนาวสองลูกเลย น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง น้ำตาลอีกหน่อย ทำแล้วเราก็ชิม ถ้ามัน ชอบหวานหรือชอบเค็มหรือ เปรี้ยวอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เติมได้ ทำรับประทานกันเองเนาะ อยู่ที่เราชอบ ทีนี้เราก็ พักไว้ก่อนนะคะ ไปทำส่วนมะเขือค่ะ ส่วนของมะเขือยาวเราก็จะมาคั่วนะคะ เอามาคั่วใส่น้ำมันหน่อยนึงค่ะ แล้วก็คั่วให้เขาเอ่อเจียมหน่อยนึงนะคะ ประมาณแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ที่จานก่อน แล้วก็เติมน้ำมันอีกนิดนึง แล้วก็จะกุ้งกุ้งสดนะคะ กุ้งสดเอ่อแช่บ๊วยค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็มาจัดใส่จานนะคะ ค่ะ ทีนี้น้ำยำเราก็พักไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาเอ่อกุ้งเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ หอมแดงค่ะ ผักชีซอยนะคะ เวลาทำเราต้องชิมรสชาติก่อนให้พอใจนะคะ ถูกใจเราแล้วเราค่อยมาราดใส่ในมะเขือค่ะ อันนี้ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาใส่ในมะเขือค่ะ ค่ะทีนี้มะเขือมะเขือเอ่ออยู่ข้างล่างกุ้งก็อยู่ข้างบนนะคะ กุ้งเราเมื่อกี้ผัดแล้วสุกแล้วก็ ไว้ข้างบนนะคะ เอ่อ ใส่ไว้ในบนมะเขือนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาเอาน้ำยำที่เราเตรียมไว้ ราดบนไปค่ะ หอมมากเลย <laughs> ยำมะเขือยาวก็เสร็จแล้วนะคะ เอากันหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ